ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Play ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเรา 30 august อีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้มีปัญหาหน่อยนะคะ พอดีว่ามันเสียงเบานะคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้แก้ไขนะคะถัดจากนี้มันก็เลยจะเสียงเบาหน่อยเนาะแต่ว่าเราก็จะมาบอกเฉลยต้นคลิปเลยนะคะ เฉลยของการตอบแชทในสแควร์รอบนี้นะคะ รอบที่ 4 เนี่ยคำตอบคือคำว่า diary เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะทุกคน ก็พิมพ์ยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะคะ เสียงในคลิปเบาต้องขออภัยด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเรามากันกับกิจกรรมนะคะ ตอบแชทในสแควร์รอบที่ 4 นั่นเองนะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะ มาหน้าหลักนะคะ คุณจะกดไปที่อัญมณีสีเหลืองเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ไปที่สแควร์ซึบาสะนะคะ หรือว่าจะกดไปที่อีเวนต์นะคะ ซึ่งปกติเราชอบกดไปที่อีเวนต์มากกว่าเนาะโอเค กดไปที่อีเวนต์ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจออีเวนต์ตอบแชทในสแควร์รอบที่ 4 นะคะ ระยะเวลาเนี่ยถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 9 นาฬิกาเนาะ กดเข้าไปค่ะเติมคำในช่องแชทของสแควร์ซึบาสะกันเถอะนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะมีคำใบ้ด้วยกัน 5 ตัวอักษรนะคะ หากรู้คำตอบแล้วรับเลยบัตรกาชาดที่กำหนด 1 ใบนั่นเองทุกคนนะคะและเวลาก็อย่างที่เราบอกไปส่วนรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้เลยนะคะ เราจะไม่อ่านให้ฟังเนาะเพราะมันเยอะนะคะจากนั้นนะคะเราก็สามารถกดไปตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปตอนนี้เลยนะคะ กดไปค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ชักแป้นพิมพ์ขึ้นมานะคะกดแป้นพิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์คำว่า DIARY ลงไปนะคะคำว่า diary นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเวลาพิมพ์นะคะ ให้ใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ห้ามเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ของเนาะเมื่อได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็กดส่งได้เลยค่ะ ก็จะได้ของรางวัลมานะคะ อยู่ในตู้จดหมายแล้วนะคะ ซึ่งเขากำหนดว่าให้รับของรางวัลนี้ภายใน 2 วันนะคะ ทุกคน ก็กดออกมาหน้าหลักเลยค่ะ เมื่อมาแล้วนะคะ เราก็นี่จะเจอกับกาชานี้ค่ะ บัตรกาชา cash นั่นเองนะคะ 10 cash เดี๋ยวเราพาไปดูกาชากันก่อนเนาะ ก่อนที่จะมากดกันรู้สึกว่าน่าจะเป็นกาชานี้นะคะทุกคน นี่ 10 cash ว้าว ของน่ารักเลยนะอ๋อกาชานี้ก็มีข้อกำหนดด้วยนะคะ ถ้าสุ่ม 10 ครั้งก็น่าจะได้เหรียญตาเป็นรูปแมวนะน่ารักมาก แล้วก็ถ้าสุ่มครบ 15 ครั้งก็จะได้เป็นออร่า น่าจะของปากนะทุกคนสวยมากเลยโอ้สวยมากสวยมากนะคะ ส่วนของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเมกตาปังเวอร์ออร่าโอเคค่ะไม่แย่โอเคไม่แย่ทรงผมคือสวยนะ น่ารักดีนะคะ มาธีมแนวน่ารักนะ เมคปากก็สวยค่ะ เราไม่แน่ใจว่าครั้งแรกกี่ cash นะ เพราะว่าเราใช้ไปแล้วบางทีก็อาจจะ 3 หรือ 1 cash นะทุกคน ทุกคนก็สามารถที่จะ ใช้ครั้งแรกก่อนได้นะคะ เพื่อให้มันประหยัดสุดคุ้มนั่นเองนะคะ อีกอย่างนะคะที่สำคัญเลยนะคะ กาชานี้เนี่ยลุ้นรับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะทุกคนน่ารักมาก ใครได้ไปนี่คือแบบโชคดีเวอร์ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะกดไลค์ไว้แล้วกันเผื่อมันจะได้เนาะแค่เผื่อนะ โอเคค่ะ มาเรามากดกาชากันเลย ป้างได้ที่คาดผมแมวนะทุกคน ยะเสียใจจัง อยากได้แมวตัวนี้มากกว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ